ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เรามาว่าต่อครับคุณผู้ชมครับเรื่องของเด็กเอ็นเรื่องของการรับงานไปร่วมปาร์ตี้ที่บ้านยังคงมีอยู่เรื่อยๆจากลันลาเบลมาจนมาถึงน้องคนล่าสุดที่มีชื่อว่าน้องวาวานะฮะตำรวจเนี่ยไปบุกค้นบ้านหรูในซอยพหลโยธินสามสิบหลังจากที่ไปพบน้องวาวานั้นเสียชีวิตคาดว่าน่าจะถูกมอมยาเกินขนาดครับ
อาจจะมีการยัดยาให้เพื่อนหรือผสมในเครื่องดื่ม
กลับมาเป็นข่าวโด่งดังอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้กรณีน้องวิชยาพรวิเศษสมบัติหรือว่าน้องวาวาเป็นพริตตี้สาวเนี่ยเสียชีวิตปริศนานะฮะไปรับงานเอนเตอร์เทนครับครอบครัวเนี่ยเกรงว่าจะมีความซับซ้อนเหมือนคดีการเสียชีวิตของน้องลันลาเบล
ครับ
ย้อนกลับไปเมื่อปีหกสองนะครับ ตำรวจสนพหลโยธินพร้อมกับกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าตรวจค้นบ้านหรูหลังหนึ่งที่ซอยพหลโยธินสามสิบนี่เองนะฮะลักษณะปลูกสร้างคือเป็นบ้านเนี่ยลักษณะบ้านคือเป็นบ้านมีฐานะนะฮะปลูกสร้างแนวโมเดิร์นสี่ชั้นกำแพงสูงเลยฮะตรวจค้นวันนี้พบว่าไม่มีบุคคลที่อยู่ในบ้านมาแสดงตัวครับไม่มีพยานที่เป็นผู้นำชุมชนหรือว่าเพื่อนบ้านมาให้ปากคำให้ข้อมูลเพิ่มเติมในบ้านเนี่ยมีรถยนต์หรูจอดอยู่หนึ่งคันแล้วก็บิ๊กไบค์นะฮะจอดอยู่อีกสองคัน ข้อมูลเชิงลึกครับคุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้มีบุคคลชื่อย่ออักษรกอไก่เป็นเจ้าของบ้าน แล้วคนสนิทนั้นมักจะเรียกว่าผู้กองนะฮะตอนนี้ตำรวจกำลังตามอยู่นะครับว่าเนี่ยบ้านหลังนี้คือผู้กองผู้กองที่ว่าคือผู้กองทหารหรือว่าตำรวจคือเป็นข้าราชการจริงหรือเปล่านะฮะ
ครับ อืม
นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านหรูหลังหนึ่งนะฮะ ในซอยในซอยเดียวกันนั่นแหละ ก็หลังจากมีการจ้างน้องวาวามารับงานเอนเตอร์เทนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอน สี่ทุ่มสิบห้านะฮะคาดว่าหญิงสาวในวงจรปิดคือวาวาครับ นั่งแท็กซี่เข้ามาจอดที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุแล้วลงจากรถแล้วจากนั้นก็เดินเข้าบ้านไปในวงกลมสีแดงนั่นแหละนะฮะคือน้องผู้เสียชีวิตคือน้องวาวา ก่อนที่เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีครับ มีแท็กซี่อีกหนึ่งคันขับเข้ามาแล้วก็เจ้าของบ้านใกล้เคียงนี่ออกมาที่ประตูครับมีหญิงสาวซึ่งคาดว่าคนนี้คือเพื่อนของวาวาลงจากรถมาหาถึงบ้านนะเป็นบ้านของนายเก่งนะฮะก่อนจะเดินเข้าไปในบ้านของนายเก่ง ภาพสองคลิปนี้นี่คือหลักฐานเบื้องต้นที่ตำรวจนั้นจะประกอบกับสำนวนคดีแล้วคลี่คลายการเสียชีวิตของวาวา แนวทางการสอบสวนครับมีการเผยแพร่ข้อความการสนทนาระหว่างผู้ตายกับโมเดลลิ่งที่ว่าจ้างให้ไปรับงานด้วยนะครับมีข้อความจากฝั่งผู้ตายระบุว่า <coughs> ขอเด็ก วี ไอ พี หนึ่งคน เขาไปอาบน้ำกันบางคนยังไม่มา แต่เหมือนจะมาอีกเขาแจกขนมกินไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อขนมด้วย
อ
อ่าขนม
อ๋อ
ื
ด้วย
ขนมเนี่ยมันเป็นโค้ดเลยอะ
ม
อ่าขนมมันเป็นโค้ดนะนะมันอาจจะหมายถึงยาเสพติดประเภทหนึ่งนะครับเป็นเม็ดแล้วก็กินกัน
อืม อืม ครับ
หักครึ่งแล้วก็กินกันเนี่ยนะฮะมีหลักฐานสลิปการโอนเงิน สามหมื่น บาทจากผู้ว่าจ้างไปให้โมเดลลิ่งเป็นค่าเด็กเอ็นสี่คนรวมถึงผู้ตายคือวาวาด้วยเนี่ยตกคนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้วก็ยังมีการว่าจ้างเด็กเอ็นอีกหกคนจากอีกโมเดลลิ่งโอ้นี่งานใหญ่นะเนี่ย
โอ้โห งานใหญ่งานใหญ่
เออแล้วมีรายงานข่าวบอกว่าตำรวจเนี่ยเตรียมจะเชิญตัวนายเก่งครับผู้ที่ประสานงานกับโมเดลลิ่งจัดหาพริตตี้เนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สน.พหลโยธินคือมันต้องรู้แล้วล่ะว่าเจ้าของบ้านคือใครอย่างน้อยน่ะนะฮะแล้วก่อนหน้านี้ครับตำรวจเนี่ยเรียกสอบปากคำพยานไปแล้วหกคนครับประกอบไปด้วยพริตตี้สามคนโมเดลลิ่งหนึ่งคนแล้วก็ญาติของวาวาอีกสองคน คราวนี้ทางคดีก็ว่าไปไปดูบรรยากาศ งานศพของน้องหน่อย
ครับ
จัดขึ้นที่วัดบ้านน้ำขาวครับที่หมู่ที่ห้าตำบลเขาพนมอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะฮะนี่คือสถานที่ที่ตั้งมาเป็นกุศลศพของน้องเขาทีมข่าวพูดคุยกับคุณพรทิพย์แก้วสุขอายุห้าสิบสี่ปีซึ่งเป็นแม่ของน้องเล่าให้ฟังบอกว่าไม่อยากจะเชื่อครับเพราะว่าน้องเองไม่เคยปล่อยตัวในการทำงานจนควบคุมตัวเองไม่ได้ขนาดนี้ ไม่เชื่อว่าลูกเนี่ยจะเสพยาเสพติดเพราะว่าลูกตัวเองไม่เคยมีประวัติด้านนี้ครับ
แต่งานนี้ที่แม่รับรู้ว่า คนที่ไปทำงานด้วยน้องไว้ใจมากไว้ใจมานานแล้วเพราะน้องจะไม่รับงานถ้าไม่ไม่ชัวร์ไม่เช็คจริงๆตอนนี้เป็นโควิดที่น้องไม่มีงานทำแล้วก็เป็นงานที่ถ้าน้องรับน้องจะต้องโชว์เช็คแล้วว่าแล้วที่ที่รู้พอประมาณมาว่าคนที่ส่งงานที่ทำงานกันอ่ะน้องไว้ใจมากเอาไว้ใจกันถึงขั้นว่าโอเคไปทำงานด้วยได้แล้วคนเนี้ยเล่นยานะแม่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 ล้านเปอร์เซ็นต์เกินกว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยแม่ปฏิเสธเพราะว่าลูกแม่มาเป็นอย่างนี้แล้วไม่ใช่เจ้าแม่ไม่ใช่เจ้าพ่อแม่ถ้า ที่เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนที่อยู่ด้วยกันทั้งหมดจะรับรู้ว่าน้องเป็นคนยังไง
เช่นเดียวกับน้องชายของผู้เสียชีวิตนะครับชื่อว่าคุณคเชนฮะยอมรับว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็เชื่อว่าพี่สาวนั้นไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ
ผมคิดว่าพี่ผมไม่ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวครับ
อืมก็คือมีคนอื่นทำให้
อันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่าผมไม่มีอะไรอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ผมไม่ผมไม่ได้รู้เรื่องแบบว่าข้างในเป็นยังไงก็คือต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสืบสวนไปครับก็คือต้องให้เวลาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไป
ส่วนศพของน้องนะฮะตามกำหนดเดิมเนี่ยจะฌาปนกิจกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ก็คือมะรืนนี้นะครับแต่ว่าหากในทางคดีตำรวจต้องการจะตรวจพิสูจน์ศพน้องอีกครั้งครอบครัวก็พร้อมจะเก็บศพของน้องไว้ก่อนนะฮะอ่านี่คือความคืบหน้าล่าสุดครับคดีนี้น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะอาทิตย์
ครับ
ค่ะ
หน้าน่าจะได้อ่านกันหลายวันพอควรนะฮะ
ครับว่าสุดท้ายแล้วเกิดจากอะไรขึ้นกันแน่
อืม
ฮะ
มีการเนี่ยใส่ยา
ค่ะ
มีการใส่ยาอย่างอื่นด้วยหรือเปล่านอกเหนือจากขนมด้วยหรือเปล่า
ขนมขนมอะไร
อ่าครับ
เขาว่าขนมนะ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ